สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะ Triumph TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นะครับ นี่เลยสภาพใหม่มากเลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะวิ่งไม่เยอะด้วยนะครับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าสามใบนะ แต่ว่านี่เราไม่ได้ติดตั้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้ วิ่งมา แปดพันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพสวยมากๆนะคันนี้ ใครที่ตามหานะครับ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นะฮะ แนะนำคันนี้เลยครับ สวยมากครับ คันจริงมาดูได้เลยครับ สวยใสเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าสวยใส สวยจริงๆนะครับ ใครสนใจนะติดต่อที่เซลล์ตั้มนะครับ ศูนย์หกสาม ห้าหกห้า สามห้าสี่ห้า นะครับ นี่เลยให้ดูยันจานเบรกเลยครับ สวยจริงๆคันนี้ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ